คุณยังจำยายขายกล้วยแขกในซอยเถิดเทิงกันได้ไหมครับ นั่นก็คือยายชาเถิดเทิงนั่นเองนะครับ หลังจากที่รายการระเบิดเถิดเทิง ปรับเปลี่ยนฉากใหม่ให้ดูสมจริงสมจังมากขึ้น พร้อมได้เพิ่มร้านกล้วยแขกข้างร้านเจ๊หม่ำเข้าไป แต่เดิมทีหลังจากที่เปลี่ยนฉากยังไม่ใช่ยายชานะครับ แต่เป็นนักแสดงตัวประกอบ วันหนึ่งยายชาได้ขวางหน้ารถคุณปัญญานิรันดร์กุล
น้องไอ้น้อง
และแสดงความต้องการที่จะเข้าร่วมรายการ
มาขวางรถพี่ทำไมเราก็ถามนะปัญญานิรันดร์กุลหรือเปล่าจ๊ะ ว่าใช่ไม่อยากเล่นรายการระเบิดเถิดเทิงจัง
จึงทำให้เปลี่ยนนักแสดงเป็นตลกมืออาชีพ นั่นก็คือจุดเริ่มต้นของบทบาทยายชาขายกล้วยแขกครับ อย่างไรก็ตามในปีที่ผ่านมายายชาถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคมะเร็งปอด ยายชาเสียชีวิตลงเมื่อวันที่ 25 มกราคม 2568 ยังไงผมก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว และขอให้ดวงวิญญาณยายชาไปสู่สุคติครับ แล้ว